สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้ชั่วโมงคณิตศาสตร์นะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ คุณครูสอนเรื่อง การหารยาวใช่ไหมลูก การหารยาวนะคะ แล้วก็การตรวจคำตอบนะ วันนี้ในเมื่อมีหารยาวแล้วก็จะมีหารสั้นด้วยนะคะ จะมีหารสั้นด้วย นี่นะคะ โดยการหาร สั้นขอบคุณคุณครูสุพัฒน์สอนและคุณครูแพรวนภานะคะ การหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่า4หลัก และตัวหาร1หลัก โดยการใช้หารสั้น นะ ดูซิว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวดู ว่าโจทย์ เดิมหรือเปล่า โจทย์เดิมนะคะ เด็กๆจำได้ไหมนี่ว่าเป็นโจทย์เดิม เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยิน นะ ให้แจ้งคุณครูนะคะ อ้าว โจทย์เลยเหมือนเดิมนะคะ ลองเขียนโจทย์ดูซิ 73,115 หาร 5 เท่ากับ เท่าไหร่ วิธีทำขีดเส้นใต้ ด้วยปากกาแดง2เส้น แล้วเราก็ตั้งหารนะคะ ตัวตั้งก่อน 73,115 หาร หารสั้น หารสั้นจะเป็น หารแบบนี้ นะคะ เครื่องหมายหาร สั้น จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะ กับหัวนั่นเองนะ หารยาวจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนหารสั้นก็จะกลับหัวนั่นเองนะ ไม่งงนะ ตัวหารก็คือ 5 เสร็จแล้วทีนี้ใช้หลักในการหารอันเดียวกันเลยนะคะ หารจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน นะคะ 5 คูณอะไรแล้วได้ 7 5 คูณอะไรแล้วได้7 5 1
ไม่มี
5 1 เป็น5ทีนี้แหละกระดาษทดนะคะ
5 1 5
จะมามีความสำคัญในชีวิตเด็กๆแล้ว นะ จะมามีความสำคัญในชีวิตเด็กๆแล้วนะคะ อ้าว5ลบ7ลบ5ได้เท่าไหร่7ลบ5 7มาจากไหน7ก็คือตัวนี้นะคะ5มาจากไหนก็คือ5คูณ1เป็น5เป็น5ตรงนี้นะคะ7ลบ5ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ลูก อ้าว7ลบ5ได้เท่าไหร่ ฮัลโหล7ลบ5ได้2นะอ้าว2ตรงนี้อ๋อค้าง โอเคโอเค
ครูครับหนูไม่ได้ยินเสียงครูพูดครับ
อ๋อมันค้างใช่ไหมลูกโอเคโอเค
ใช่
7เอาใหม่7ลบ5ได้2ใช่ไหมคะทีนี้2ตรงนี้เราจะมาเขียนตรงไหน2ตรงนี้เราจะเอามาเขียนตรงหน้าเลข3แน่นะคะ
สอง
แล้ว5คูณอะไรถึงจะได้23 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25เกินก็จะเป็น5 4 5 4 20 23ตั้งก่อน5 4 20ลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ3 3ตรงนี้ก็เอามาเขียนตรงหน้าเลข1เป็น31 5คูณอะไรได้31 5 6 30 5 7 35เกินก็จะเป็น5 6 5 6 30 30 31ลบ30เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ เหลือ1 1ตรงนี้เอามาเขียนตรงไหน เลข1ที่เหลือตรงนี้เอามาเขียนตรงหน้าเลข1อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น11 5คูณอะไรได้11ไม่มี5 2เป็น10 5 3 15ก็5 2 5 2เป็น10 11ลบ10ได้
หนึ่ง
1มาเขียนตรงหน้าเลข5ตรงนี้ ก็จะเป็น15 5เท่าไหร่ได้15 5 3 5 3 15งงไหมลูกการหารสั้น
ไม่ค่ะ
ไม่นะที่สำคัญนะคะที่สำคัญคืออะไรลูก เอ้าตายแล้ว มือไปโดน ที่สำคัญคือ ตัวเลข สีแดงนะคะอย่าลืมเป็นอันขาดเลยนะเวลาลบกันมาได้แล้วเนี่ยจะต้องเอามาไว้ข้างหน้าตัวถัดไปเสมอนะตอบ 70,000ไม่ใช่ ดังนั้นก่อนโทษที ดังนั้น อันนี้เป็นการหารลงตัวไหมลูก 73,115 หาร 5 เท่ากับ 1 4 6 2 3 1 2 3 จุลภาค 14,000 ตอบ 14,623 นั่นเอง ตอบ โอเค นะคะ
แล้วครูไม่ตรวจคำตอบด้วยเหรอคะ
ตรวจด้วยค่ะ ตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะ ตรวจคำตอบตลอวจตรวจคำตอบ ใช้สูตรผลหาร คูณ ตัวหาร บวกเศษ คุณครูมาต่อบรรทัดต่อไปนะ เท่ากับ ตัว ตั้ง ผลหารคือ 14,623 23คูณตัวหารก็คือ5บวก เศษไม่มีเศษเป็น0เท่ากับตัว ตั้ง คูณเลยทีนี้ กระดาษทดกระดาษทด1 4 6 2 3คูณ5 5 3 15ใส่5ทด1 5 2เป็น10เป็น11กับตัวทดใส่1ทด1 5 6 30 31กับตัวทดใส่1ทด3 5 4 20บวกตัวทด3เป็น23ใส่3ทด2 5 1เป็น5บวกตัวทด2เป็น7ดูสิ1 4 6 2 3คูณ5เท่ากับ7 3 1 1 5ดูซิมันตรวจคำตอบตรงหรือเปล่า7 3 1 1 5ตรวจคำตอบตรงแสดงว่าคำตอบ 14,623 ของเราเป็นคำตอบที่ ถูก ต้อง นะคะ ต่อไป วิธีการหารสั้นคุณครูบอกเทคนิคนิดเดียวนะคะนิดเดียวเองจริงๆก็คือ นี่เลยนะนี่เลย นะคะ อันนี้ก็จะมีค่า20อันนี้ก็จะมีค่า20สำคัญคือตัวเลขสี แดงตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างอีก1ตัวอย่าง เอาตัวอย่างนี้ละกันนะคะ56,161 หาร7เขาก็ตั้งหารใช่ไหมคะ7หาร7คูณอะไรได้5มีไหม เด็กๆ7คูณอะไรได้5มีไหมไม่มีนะ7คูณ0ก็ได้0นะคะ7คูณ0ก็ได้0ลบ5 5ตั้งลบ0ก็เหลือ5ใช่ไหมคะเขาก็จะเขียน5ข้างบนนี้เสร็จแล้ว5ตัวสีแดงมันอยู่ข้างหน้า6มันก็เลยมีค่าเป็น56 7เท่าไหร่ได้56 7 7 49 7 8 56ใช่ไหมคะลบกันลงตัวพอดีเหลือ0นะเราจะไม่เขียนนะคะเราจะไม่เขียนในหลักถัดไป เสร็จแล้ว7คูณอะไรได้1ไม่มี7คูณ0ได้0 นะคะ
ครูครับไม่ได้ยินเสียงครูพูดครับ
7คูณอะไรได้56 7 8 56ลบกันเหลือ0นะคะเราจะไม่เขียน0ลงไป นะอ้าว7หารหลักต่อไปก็คือ7หาร1 7คูณอะไรแล้วได้1มีไหม ไม่ม
ไม่มีค่ะ
ี 7คูณ0ก็เลยได้0 0เราจะไม่เขียนในนี้เราจะเขียนในกระดาษทดใช่ไหมคะ1ลบ0ก็เหลือ1นี่เป็นตัวแดงๆตรงนี้นะ1มาเขียนหน้าเลข6ก็มีค่าเป็น16นะ7คูณอะไรได้16 7 2 14เอา16ตั้งลบด้วย14เหลืออยู่2 2ตรงนี้ก็เอามาเขียนตรงนี้ นะคะ ก็รวมกันเป็น21 7เท่าไหร่ได้21 7 3 21ลบกันก็เหลือ0เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ8,023ที่ไม่เอา0ข้างหน้ามาเพราะ0ข้างหน้าไม่มีค่านะคะจะเติมกี่ศูนย์กี่ศูนย์กี่ศูนย์ก็ยังจะเท่ากับ8,023อยู่ นะ <coughs> งงไหมคะ เหรอ
ไม่งงครับ
ถ้าไม่งงนะคะ การหารสั้น ก็จะมี อยู่เพียงเท่านี้ นะการหารสั้นก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะคะเน้นให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง นะ มีอยู่2คน3คนที่ส่งแบบฝึกหัดคุณครูมาแล้วนะคะแต่คุณครูยังไม่ได้ตรวจเนาะ คุณครูไม่แน่ใจว่าจะตรวจให้ได้วัน อาทิตย์หรือว่าคืนนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้คุณครูจะไปฉีดวัคซีนเนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็คงจะต้องพักผ่อนนะคะเพราะไปฉีดมาแล้วมันรู้สึกง่วงมากเลยนะแต่ยังไงคุณครูก็จะพยายามตรวจให้นะคะส่งได้เลยนะคะคุณครูไม่ได้อ่านไลน์ ค้างอีกแล้ว
ค้างว่าฉันว่าเน็ตตัวเองค้างซะงั้น
ค้างอีกแล้ว
ใช่หนูว่าหนูว่าตัวเองค้างแล้ว
<laughs>
เพราะว่าหนูไม่มีเน็ต
เออเน็ตคุณครูไม่ดีฝนมันจะตกนะคะ
หนูไม่ใช่เน็ตตัวเองที่มันแหลก
คุณครูไม่ได้อ่านไลน์ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะคะคุณครูว่างเดี๋ยวคุณครูไปตรวจให้นะลูกนะ เด็กๆมีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย